นี่ นี่คือกิ่งแยกนะทุกคนกิ่งแยกของไผ่ตงลืมแล้งนะที่เราจะใช้ อ่าเป็นกิ่งตอนอ่าที่หรือที่เราจะตอนกิ่งนั่นแหละ นี่นี่คือกิ่งแยกตอนอ่อนมันก็ดูหน้าตาเหมือนหน่อไม้ใช่ไหม แต่เนี่ยพอมันแก่มันก็เป็นกิ่งตอนเห็นไหมเนี่ยเราตอนแล้วเนี่ยรากกำลังออก ประมาณนี้ นี่คือกิ่งแบบเดียวกันนะนี่ นี่นี่คือตอนอ่อน อันนี้คือตอนแก่ แล้วอันเนี้ยสามารถหักไปแกงหรือไปขายได้ถ้าในหน้าแล้งเนี่ยแพงด้วยนะแขนงไผ่เนี่ยรอให้ยาวขึ้นอีกสักนิดนึงคือหักหรือไม่ก็เอาตัดตรงนี้ก็ได้ อ่าชั่งกิโลขายได้นะ นี่เป็นคุณสมบัติของไผ่ตงลืมแล้งนะและนี่คือหน่อของไผ่ตงลืมแล้งทุกคนนี่ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักนะหน่อสีเขียวเด้อย้ำอีกทีว่าตงลืมแล้งนะทุกคนไม่ใช่ไผ่ตงยักษ์หรือตงหม้อที่หน่อหน่อดำๆขนเยอะๆนะ นี่คือตงลืมแล้ง นี่ หน่อนี้ก็ประมาณสองกิโลกว่าเนาะนี่ ถ้าตัดประมาณนี้แหละสามารถแปรรูปได้เออ ไม่ใช่ตงดำที่ขนเยอะๆนะย้ำอีกทีแล้วก็ไม่ได้เรียกไผ่ตรงนะอันนี้คือตงลืมแล้ง อะตงอ่ะอะตงอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นเออนี่นะ เออเดี๋ยวงานแปรรูปเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาดูอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวถ้าบ่ายนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อไม้อัดกับหน่อไม้ดองอ่าตอนนี้ดูหน่อสดไปก่อนประมาณนี้เออหลายคนยังแบบยังเข้าใจผิดอยู่อ่าก่อนนี้พอดีต้นนี้มีให้ดูครบเลยมีหน่อ มีแขนงที่สามารถขายได้ แล้วก็มีกิ่งตอนที่สามารถขายได้ และลำไผ่นี้สามารถไปทำไม้คีบไก่ย่างขายได้ฮะขายมันทุกที่ทุกส่วนของไผ่ตงลืมแล้งประมาณนี้นะเพื่อน